เดี๋ยววันนี้จะเทสเหล็กที่มีปัญหานะครับเข้าใจว่าเป็นเหล็กที่ถูกสอดไส้มานะครับเดี๋ยวลองดูล็อตนี้นะครับว่าเกิดอะไรขึ้นกับเหล็กล็อตนี้ เดี๋ยวลองดัดมา
สบายใจโดนหน้า
นะครับอันนี้ นี่คือเหล็กที่หักกระเด็นออกไปนะครับแล้วก็เดี๋ยวลองดูข้างใน เอาท่อนที่หักมาเมื่อกี้นี้ ที่กระเด็นไป จะให้ดูข้างในว่าเป็นยังไง
เนี่ย
นี่นะครับนี่คือสภาพ ไส้ในที่บอกว่าเป็นเหล็กเส้น ซึ่งปกติเหล็กเส้นทั่วไปจะเป็นแบบนี้นะครับและข้างในนี่คือเนื้อเหล็ก แต่เมื่อกี้นี้ที่หักมาจะเป็นแบบนี้นะครับ ไม่ใช่เหล็กนะครับ แบบนี้หักมาเป็นแบบนี้เลยนะครับ ตอนนี้เหล็กพวกนี้ถูกแทรกซึมมาแถวแถวเชียงรากน้อยแถวนวนครนะครับมาขายใครได้รับก็ซวยไปแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมเอามาโพสต์ ก็ช่วยตรวจสอบกันแล้วกันนะครับ หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง